สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดองค์รวมต่างๆเนาะถึงเกี่ยวกับการเป็นหมอ รวมถึงการเข้านิกาย Silver Noodle เอ้ย Silver Needle ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นนิกายที่เหมาะกับผู้เล่นที่เล่นสายพัดนั่นเอง อ่ะเรามาดูข้อมูลรวมๆก่อนดีกว่า ในเรื่องระบบนิกายหรือ sect เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายนิกายเลย แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ก็จะเป็นสาย sect raid ไปเลย แต่ว่าถ้าเราเข้าเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขแต่ละนิกายออกไปด้วยว่าใน1สัปดาห์เนี่ยจะต้องทำภารกิจอะไร และถ้าเราไม่ทำจะโดนอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาสรุปในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะแต่จะพูดของสาย Silver Needle ก่อนละกันนะครับสำหรับ sect นี้เนี่ยมันจะเป็นสายที่คอยรักษาผู้อื่น ซึ่งเขาจะมีกฎอยู่คือ one life one price 1 ชีวิต 1 ราคาสำหรับกฎนิกายนี้นะครับใน 1 สัปดาห์เนี่ยจำเป็นต้องรักษาให้ได้กด life ถึง 15 life เอาจริงไม่ยากนะ ก็รักษาประมาณ 3 คนเอง ถือว่ากฎง่ายนะครับ ซึ่งจะมี Ultimate Skill ให้กับสายพัด2อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นสายรักษา หรือจะเป็นอิงวอลสาย damage ก็ตาม ก็จะเห็นนะครับว่า Ultimate หรือ skill ที่เดี๋ยวเขาเสริมมาให้เนี่ย จะเป็นแค่สายพัดเท่านั้นเนาะ ในปัจจุบันนะครับก่อนอัปเดตผมก็เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ของนิกายนี้ ซึ่งมีแต้มอยู่ 5,714 ก็ถือว่าเยอะพอสมควร เอาจริงมันทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องได้ที่ 1 ก็ได้นะ เพราะว่าในการอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นการอัพ rank ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะได้ที่ 1 หรือได้อันดับอะไรก็ตาม ขอแค่อยู่ในเกณฑ์ที่เขาระบุมันจะได้ของเท่ากันเลย ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีเข้านิกายนะครับ การเข้านิกายนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ ตรงภูเขาเสกตรงนี้เลยนะครับ แต่จริงๆ ก่อนเข้านิกายเนี่ยแนะนำว่ายังไงก็ต้องทำภารกิจปลด skill สาย sup ก่อน ผมจำไม่ได้นะอยู่ตรงไหน แต่น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละที่จะเป็นพวกอาชีพรองที่แบบเป็นหมออะไรอย่างนี้แหละ ที่มันจะมีตัว healer กับ scholar แล้วพอเราเข้ามาข้างในนี้นะครับ มันก็จะมี NPC ยืนหัวโดอยู่ตรงนี้หนึ่งคน แต่ตรงนี้หายไปแล้ว ซึ่ง NPC เนี่ยเขาจะให้เราทำ quest หนึ่งขึ้นมาโดยการที่เราไปรักษา NPC ตัวละครอื่นเนี่ยที่อยู่ใน map ตามที่กำหนด 3 คน หลักๆเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ไม่เก็บเงินจะดีกว่า ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า one life one price หมายถึง 1 ชีวิต 1 ราคาที่แบบแม่งต้องจ่ายเป็นเงินเว้ย แต่จริงๆให้เขาจ่ายเป็นของที่ไม่จำเป็นโอเคกว่านะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูระบบดีกว่า ในการเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีภารกิจในการอัพยศตัวเองขึ้นมาด้วย ตอนเราเข้ามาเป็น keeper เนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้เราทำเช่น รักษาโรคนี้ 1 คน แล้วก็ไปรักษาคนอื่นนะครับจากเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เนี่ยประมาณ 20 คนมั้งถ้าจะไม่ผิด เพราะ 1 คนมันจะได้5 life เนาะ20 คนก็จะได้ 100 แล้วก็มาคุยกับ NPC พี่สาวประจำนิกาย แล้วเขาก็จะทำการปลดตำแหน่งต่อไปให้กับเราขึ้นมานั่นเอง อ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนแล้วกัน พี่สาวเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับศิษย์พี่ ศิษย์พี่จ๋าหวังเว่ย พอเราทำอะไรเสร็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคที่กำหนด แล้วก็รักษาจนได้100 life เนี่ยคุยกับคนนี้ปุ๊บเขาจะมีภารกิจคุยนิดนึงแล้วก็ปลดตำแหน่งต่อไปให้กับเรานั่นเอง ทีนี้เนี่ยหลังจากตำแหน่งนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องแข่งขันกับผู้เล่นอื่นแล้วยกตัวอย่างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยจะอยู่ที่ยศ Physician แต่ว่าพรุ่งนี้ที่อัปเดตเนี่ยคนที่อยู่ในอันดับที่กำหนดก็จะเป็นขั้นต่อไปเนาะโดยที่การแข่งขันก็คือแข่งขันรักษาผู้อื่นเนี่ยมันก็จะนับแต้มเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ เราไม่จำเป็นต้องได้ที่ 1 ก็ได้นะ ขอแค่อยู่ในเกณฑ์แบบรักษาจนติดอันดับจุดๆๆที่เขากำหนดเนี่ยมันก็จะปลดขั้นต่อไปขึ้นมาเอง โดยระดับสูงสุดจะเป็น Divine Healer เนาะ ปัจจุบันยังไม่มีใครเป็นนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันเพิ่งเปิดได้แค่ 1 สัปดาห์เนาะ แล้วพอเราตำแหน่งสูงในนิกายเนี่ยมันก็จะมีรางวัลต่างๆที่ add-on เพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อเราตำแหน่งสูงเนี่ยรางวัลต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วย ยกตัวอย่างเช่น ฉายาเนี่ยก็จะปลดขั้นสูงขึ้นมาด้วย Golden Hall ก็คือเราสามารถซื้อของที่สูงได้ รวมถึงมีสิทธิ์โหวตเสียงในการเลือก10ผู้นำนิกายอะไรอย่างนี้ด้วย ก็จะเป็นพวก 10 Divine Healer เนาะ แล้วก็จะมีพวกเปิดกล่องเขาเรียกว่า Specialist Free นะครับ ยิ่งเราตำแหน่งสูงเนี่ย ก็ยิ่งได้รางวัลเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งสูงสุดถึง 50%เลย แล้วก็จะมีระบบรับส่วย เอ้ย จะเรียกว่ารับส่วยดีเปล่าวะ เอาง่ายๆก็เหมือนกับว่าเป็นเงินรางวัลประจำสัปดาห์อะไรอย่างนี้ด้วย เป็น Treasure Coin สูงสุดถึง 10,000 เลยประมาณนี้นะครับ ตัวร้านของนิกายนี้เนี่ยหลักๆก็จะมีแค่นี้เองไม่ได้เยอะมาก โดยที่ 1 สัปดาห์นะครับก็จะสามารถเก็บได้แค่ 1,000 กว่าๆเท่านั้นที่เขากำหนดเนาะ ของแลกเปลี่ยนเนี่ยหลักๆจะเป็นพวกตัวสมุนไพรในการทำยา แล้วก็จะมีcostume แฟชั่นอีกแค่ 2 ชิ้นนี้ด้วยเป็นเสื้อนิกายนะฮะ อย่างตัว rank ต่อไปที่ผมได้จะเป็น Chief Physician ใช่ไหม มันก็จะได้กล่องชื่อเสียงฟรี 1 กล่องได้มา 300อ๋อแล้วก็ไหนๆพูดถึงระบบชื่อเสียงแล้วมาดูดีกว่า ระบบชื่อเสียงเกมนี้เนี่ยใน 1 วัน เอ้ย ใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราจะสามารถเก็บได้แค่ 1,200 เท่านั้น โดยที่ทำภารกิจต่างๆ ตามที่เขากำหนด ซึ่งแต่ละวันเนี่ยภารกิจก็จะแตกต่างกันออกไปด้วย เอาจริงมันค่อนข้างได้แต้มเยอะ ถ้าทำดีๆประมาณ 2-3 วันก็แต้มเต็มแล้ว แต่บางอันก็ค่อนข้างวุ่นวายเนาะ แนะนำทำแค่พวกภารกิจแบบรักษาคนเล่นดนตรีพวกเนี้ยมันจะง่ายมาก อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการรักษาคนอื่นละกัน เวลาการรักษาคนอื่นเนี่ยหลักๆ ต้องไปที่เซิร์ฟเวอร์ online mode นี่ แล้วก็วาร์ปเข้าไปเลย ตำแหน่งพื้นที่ในการรักษาคนมันก็จะมีอยู่ที่เดียวก็คือคลินิก เอาจริง ๆ คนไข้ขาดแคลน ขาดแคลนมาก <laughs> นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ Evercare Clinic ตรงนี้เลย อ่ะ แล้วก็วาร์ปไปก่อน คนไข้แบบขาดแคลนมาก จะเห็นว่าหมอแม่งหิวเว้ย หมอทุกคนจ้องที่จะรักษาคนไข้เพื่อเอาแต้ม เคยบอกว่าเกมนี้รักษายาก จริง ๆ หมอแม่งเหมือนแรงลง <laughs> นี่ เวลาคนไหนป่วยนะครับ เราก็กด V มันจะเปลี่ยนโหมดให้เราแล้วก็ทำการรักษาแบบนี้เลย ซึ่งในการรักษาเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ อันนี้โดนปฏิเสธว่ะ อ๋อไม่เขาอยู่ในท่าทางที่เราไม่สามารถรักษาได้ เอาเป็นคนนี้แล้วกัน ขอรักษาหนะครับพี่บ่าว อ่ะ กว่าจะมีคนให้รักษา <laughs> เอาจริง โอ้โห แม่งบั๊กอีกแล้ว เวลารักษาบางทีมันจะบั๊กแบบว่ากดรอบแรกไม่ติดต้องกด2รอบด้วยนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยจะเห็นนะครับว่าในการรักษามันจะมีโรคขึ้นมาแบบนี้เลย ในการรักษาเนี่ยถ้าเราแต้มเยอะเราสามารถกดคลิกอันซ้ายให้เสร็จเลยก็ได้ แต่ถ้าแต้มน้อยนะครับ เจอกับโรคแรงแนะนำว่าเล่นมินิเกม อันขวาเนี่ยมันจะเป็นมินิเกมให้เรารักษานะครับ ก็จะเป็นอันเดียวกับที่เราเล่นกับเจ้าห่านเนาะ สังเกตนะครับการ์ดแต่ละใบจะมีพลังต่างกัน แล้วพอใช้ปุ๊บทางซ้ายแต้มก็จะลดลงด้วย หลักๆมันก็จะมีการ์ดโจมตี การ์ด support การ์ดป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ life มาอีก5 life ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆในการรักษาเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่า จะเอารางวัลแบบไหน ขอบคุณนะครับผม หลักๆเนี่ยมันก็จะเอาแต้ม life กัน แต่จะเอาเงินก็ได้นะ แต่ว่าเขาจะปฏิเสธเราหรือเปล่า รวมๆหน้าที่หมอ เอ้ย เดินผ่านกล้องเดี๋ยวฟาดเลย รวมๆหน้าที่หมอเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ พูดถึง skill รักษากันสักนิดนึงก่อนปิดคลิปดีกว่า ในการรักษาเนี่ยมันก็จะมีระดับขั้นของตัวเอง แล้วก็จะมีขั้นของ skill การรักษาด้วยนะครับ ก็จะอยู่หัวข้อนี้ นี่มันก็จะมีการปลดเลเวลด้วย ยิ่งเลเวลสูงเนี่ยความสามารถในการรักษา mastery มันก็เยอะขึ้นด้วยนะฮะ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะต้องเขาเรียกว่าไงอะ แลกจากการเอาแต้มประจำสัปดาห์แรก ซึ่งแนะนำนะครับแลกให้หมดเลยสำคัญมากสำคัญมาก ซึ่งเอาจริงแต้มรายสัปดาห์มันก็ไม่รู้จะแลกอะไรใช่ปะล่ะ สุดท้ายก็เหลือ ใน1สัปดาห์เราสามารถหา Jade Fish เนี่ยได้ 20,000 แต้มนะครับ หลักการหา Jade Fish เนี่ยมันมีหลายวิธีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปลง Hero Realm ปลดด่าน หรือใครชอบก็ไปนั่ง PVP Arena ก็ได้แต้มค่อนข้างเร็วเช่นกันนะครับ 20,000 เนี่ยใช้เวลาวันเดียวก็เต็มแล้วเนาะถ้าใครขยันเนาะ แล้วก็สายนี้เราสามารถ craft ยาขั้นสูงได้ด้วยนะครับผม แต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับ professor ของเราด้วย อย่างนี้เป็น expert เนี่ย ก็ไม่สามารถ craft ยาขั้นสูงสุดต่อไปได้อะไรประมาณนี้ เอาจริง craft ยาสำคัญนะทุกคน อย่างผมเนี่ยผมเล่นโหมด Legend ใช่ไหม ยาแม่งแบบโคตรจำเป็นเวลาตีบอสเลย <laughs> แล้วเราเป็นคนที่เล่น Soul-like ไม่เก่งด้วยตีบอสโคตรลำบากเลย ก่อนปิดคลิปนะครับ ขอเน้นว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องได้ที่1 เพราะว่าต่อให้ได้ที่1เนี่ย มันก็ได้รางวัลเท่ากับคนที่อยู่ในอันดับแถวสีเหลืองอย่างเงี้ยเท่ากันทุกคนเว้ย แต่ว่าที่ผมทำนี่คือทำเล่นๆนะเนี่ย ขอแค่เราอยู่ในแบบกลุ่มที่จะได้อัพขั้นก็พอเว้ย เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นก็เสียเวลานะ ส่วนตัวเอาเวลามานั่งรักษาคนนานมากเลย อ่ะเพื่อให้ชัวร์นะครับ เดี๋ยวขอทำการตัดคลิปข้ามไปตอนเช้าเลยละกันเนาะหลังจากอัปเดต อ่ะก็มาตอนเช้าเรียบร้อยจะเห็นว่าตำแหน่งเนี่ยของผมอัพขึ้นเป็นนี่แหละ Chief Physician แล้วก็ตำแหน่ง Hold Rank ก็กลับมาอยู่อันดับ 46 นั่นเอง สุดท้ายนะครับไม่ว่าคุณจะติดอันดับ 1 top 10 อะไรก็ตามเนี่ยมันก็ได้รางวัลเหมือนกันทุกคน เพราะงั้นไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาเหนื่อยเล่น <laughs> อ่ะยกตัวอย่างนะครับตำแหน่งต่อไปที่เราจะขึ้นเนี่ยผมต้องติดอันดับ 1 ใน 22 ก็พอ เพราะงั้นในสัปดาห์นี้ผมอาจจะไม่อยู่ที่ 1 แต่คงอยู่ 1 ใน 22 แหละ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับทุกคนที่คิดจะเข้า sect นิกาย Silver Needle เนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ